โอ้โหกูไปใส่ปุ๋ยปาล์มโอ้โห
<chuckles>
รอก่อน
เห็นได้ข่าวล่าสุดนะได้ข่าวล่าสุดยูเรียจะลง
เออ เฮ้ยบอกพี่ก็ได้บอกพี่ปุ๋ยลงแล้วนะอะไรเงี้ย
คือมันเป็นการคาดการณ์เฉยๆพี่
เออ
แต่ว่ามันก็มีข้อมูลนะมีข้อมูล คาดการณ์จากข้อมูล
โอ้ยส่งออกได้แล้วแหละโอ้โหไอ้เหี้ย
อืม ต้องรอรายใหญ่ซื้อประมูลซื้อเท่าไหร่พี่
อืม
ถ้ารายใหญ่ประมูลซื้อแพงยังไงปุ๋ยก็แพง
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง
นะแบบประเทศไหนอะไรเงี้ยประเทศไหนมันใช้ปุ๋ยเยอะมันประมูลแบบแพงอะไรเงี้ย แต่จังหวะประมูลแพงก็คือจังหวะที่แม่งปุ๋ยมันขาดไงพี่
มันไม่มีแรง เออ
นึกออกไหมมันก็ต้องแย่งกันอะ มันเป็นของที่มันต้องใช้อะแล้วแม่งต้องแย่งกันอะ
อืมเอาไอ้เหี้ยไม่ลง
แล้วพอมันยิ่งแย่งมันก็ยิ่งอัดราคาราคาราคาขึ้นไปขึ้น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 อืม
น้ำมันปาล์มแล้วนะตอนเนี้ย มีพวกหลอกอยู่พักหนึ่งไอ้สัตว์บอกว่าอะไรวะเขาจะเลิกใช้น้ำมันปาล์มทำน้ำมันพืชไอ้สัตว์
สรุปว่าแม่งปลามันพุ่งจังหวะโควิดนะ
คือที่ไม่ไปตามเขาเพราะว่าปาล์มมันผลิตไอ้นี่ทั้งเลยนะ ปาล์มทั้งนั้นเลยของเด็กเนี่ยแม่งมีแต่ของเด็ก ไปพายเล่นในสระ เลี้ยงปลาสนุกแล้วเนี่ย
อ๋อไอ้บ่อที่ขุดใหม่นั่นนะ
เออ ใส่ไอ้นี่กับชูชีพ
ใช่ใช่ใช่อืม
ให้ลูก โอ้ไม่น่า
โดนเอ็ดไปหนึ่งดอก
ชั่วเลย ชั่วมองไม่ได้
มา
ไม่ตัวแทปาล์มแท้เหรอเออ
มิสุ เติมแก๊ส
ที่ขายแก๊สไปแล้วไง เสียดายเลยทีนี้
โอ้ยพี่ตอนแรกก็ถอดไปแล้วแก๊สอะมันเป็น CNG มันหาตาเอ้ยมันเป็น
เออ มันยาก
NGV มันหาเติมยาก
เออ
เพราะ ก็เลยถอดแล้วมันหนักอะมันหนักมากอะ
เออมันหนักมากมันแล้วแรงดันมันต้อง200 บาร์
เปลี่ยนเป็น
L
LPG เบาหน่อย
L ก็ดีตอนเนี้ย
แต่ดีกว่าน้ำมันไงพี่
เออมันก็ดีกว่าเยอะโอ้น้ำมัน
<chuckles>
ตัวที่พี่ขายไป
เอ้ย E20 ก็ E20 ก็น่าจะเติมได้
เออของพี่เติม E20 ได้ ของพี่เป็น L นะ L โรงงาน
อืม อ๋อเป็น L โรงงานเหรอมันอาจจะคนละรุ่นกันก็ได้มั้ง
อ่า
อันนี้น่าจะเติมอาจจะเติมได้แต่แก๊สโซฮอล์เปล่า
เราเลือกได้ตอนที่ว่าเราสั่งจองอะรถอะ ให้ศูนย์
คันนี้ซื้อมือสองมา
อ๋อ เราบอกศูนย์ได้ว่าเราจะเอา L แล้วไม่เอา N นะได้
อ๋อ
เขาก็จะติดให้เรา มันก็เอาไปติดไอ้นี่แหละ Energy Reform นี่แหละ ไม่ได้ติดอะไรเลิกเลยนะ
อืม
อืมชอบ
เด่นกำลังหายใจอยู่ <laughs>
เออ ไม่เอาอาหารปลาเม็ดเล็กมาขายมั้งอ่ะ
เคยเอามาแล้วขายไม่ค่อยออกเขาก็เลยเออ
เออมันไม่ค่อยมีคนเลี้ยงปลา มันเลี้ยงแต่ไอ้นั่นกันกระทง
โอ้พี่ตึงพี่ตึง พี่ตึงมาเต้นบัลเล่ต์ตรงนี้ไม่ได้นะมายืนปลายเท้าไม่ได้นะ
เพื่อนพี่จะเจ๊งเลยกระทงอ่ะ ไอ้ปลามาเลยมันเข้ามาตีโอ้โห
คือยังไงปามาเลยเข้ามาติ
ไอ้ปลามาเลยมันถูกกว่าไง ต้นทุนเรามันสูงมาเลยต้นทุนมันถูกกว่า
อืม อ๋อ
ทั้งที่ค่าเงินแม่งก็แพงกว่าแต่ อาหารมันถูกกว่าเรา
อืม
ไอ้เหี้ยคนไทยแม่งแปลกไม่เหมือนทีซี
เอ
วันนั้นพี่เอาลายเซ็นตามของบัมออกมา
อือฮึ
เอามาทำความสะอาดใช่ป่ะ แล้วพี่ก็วางไว้บนเก้าอี้ลูกพี่ไม่เห็นครับ ขาพับใช้ไม่ได้ พี่อุตส่าห์เอาไอ้เนี่ยเอาแหนบอะค่อยๆงัดทีละอันทีละอันทีละอันขึ้นมานะ
หืม
งัดทีละอันทีละอัน ไอ้สัตว์
เอ้ยลายเซ็นสามนั้นไม่มัน ใช่ของผมเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ไอเส้น3,200ที่บัมให้พี่ไปอะ พี่ก็เลยซื้อใหม่พี่ซื้อบอร์ดใหม่นะ
อ๋อ
เออพี่ซื้อบอร์ดใหม่ที่ใช้เดียแลน
อ๋อ
DR4 นะ คือตอนนี้ SSD โคตรถูกเลยบัม
SSD อะนะ
เออตอนนี้บิตคอยกำลังลงนะเดี๋ยวดูการ์ดจอมือสองนะราคาการ์ดจอนี่ลงแบบโอ้ย
อืม
แบบไม่แรงแม่งไอ้เหี้ยแม่งมึงเล่นเพิ่มดอกเบี้ยพิมพ์แบงค์เอาไว้
อืม
แต่ว่านี่ขนาดเรามากินหัวคิวนะเราต้องใช้เงินดอลลาร์นะ
อืม
โอ้ย โอ้ยสเต็ปดีกว่าเมื่อก่อนแล้วนะ เรียบร้อยเลยเอกูว่าแล้ว